รู้ไหมว่าการกอดจากคนในครอบครัวไม่ได้เป็นแค่การแสดงความรัก แต่ยังส่งผลลึกถึงระดับสมองและจิตใจเลยนะ นักจิตวิทยาพบว่า เมื่อเรากอดกัน ร่างกายจะหลั่งออกซิโตซิน หรือที่เรียกว่าฮอร์โมนแห่งความรัก ช่วยลดความเครียด ความกลัว และสร้างความรู้สึกปลอดภัย ให้ทั้งผู้กอดและผู้ถูกกอด สำหรับเด็กๆ การได้รับอ้อมกอดจากพ่อแม่เป็นประจำ จะช่วยเสริมความมั่นคงทางอารมณ์ และพัฒนาความมั่นใจในตัวเอง ส่วนผู้ใหญ่ การกอดกันในครอบครัว ก็ช่วยลดความตึงเครียดจากการทำงาน และเชื่อมสายสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นขึ้น บางครั้งคำพูดอาจไม่จำเป็นเท่าอ้อมกอด เพราะแค่กอดก็ส่งต่อความรัก ความเข้าใจ และพลังใจได้มากกว่าที่คิด ถ้าต้องการฟังเนื้อหาเต็มๆ หรือสาระเรื่องอื่นๆ อีกมากมาย ขอเชิญที่ช่องได้เลยนะครับ